แต่งอยู่นี่เรียกมันว่ากายคือเป็นองค์ประชุมมันไม่ใช่ร่างกายนะ ที่อาตมากำลังพูดนี่คนไทยมันซวยอย่างหนึ่งนะเอากายไปเรียกร่างกายก็เลยติดอยู่ตรงนี้อยู่ที่เนื้อหนังเท่านี้เองร่างกาย อย่าเอาร่างเข้าไปเอาคำว่ากาย ร่างในภาษาไทย ร่างในภาษาไทย แปลภาษาบาลีว่าสรีระ ร่างนี่ภาษาบาลีว่าสรีระแปลว่ารูปร่างแปลว่าโฉมร่าง นะไม่ใช่กายกายะนี่คือองค์ประชุมของทั้งรูปธรรมและนามธรรมกายะเนี่ย เพราะฉะนั้นเมื่อมันมารู้จักกายในกายแล้วไอ้กายในกายนี่เป็นนามกายแล้วนะ นามกายนี่คือสังขารข้างในเป็นจิตสังขารแล้วมันปรุงแต่งกันอยู่เนี่ย เราก็อ่านอารมณ์เรียกว่าอ่านเวทนาอารมณ์หรือเวทนาหรือความรู้สึกกายมันปรุงแต่งเนี่ยมันปรุงแต่งกันอยู่เนี่ยเช่น พอสัมผัสปั๊บเออดีเว้ยมังคุดนี่น่ากินเว้ย มันปรุงแต่งแล้วความเป็นน่ากินเนี่ยมันภาษาเนี่ยอาการจิตของเราเกิดว่าเออน่ากินเว้ย คุณอ่านอาการน่ากินออกนั่นแหละ เป็นเวทนา เมื่อเป็นเวทนาแล้วก็ อยากได้ ตัณหาก็ร่วมอยู่ในนั้นแหละ เวทนานี่มีตัณหาร่วมอยากได้ นะพอได้มาปั๊บ กิบิกเลย มากินเลยโอ้ หวานอร่อยถูกสเปค ชื่นใจสุขเวทนาก็เกิด นี่ก็อ่านเวทนานี่ให้ได้ว่าไอ้ก่อนมันจะสุขนะอะไร ตัณหามาก่อน อยากได้อยากกิน พอใจชอบใจเมื่อสัมผัส ได้มาสัมผัสครบ โอ้แตะเลยตอนนี้ได้กินตามว่าแล้วตรงกับสเปคอุปทานยึดไว้โอ้โหต้องอย่างนี้มังคุดต้องรสอย่างนี้นะมังคุดรสเผ็ดนี่ไม่ไม่อร่อยแน่ มังคุดรสขมก็ไม่อร่อยแน่ต้องมังคุดรสอย่างนี้เปรี้ยวๆหวานๆอย่างนี้ ใช่ไหมสเปคของคุณคุณกำหนดไว้อะสเปคก็ภาษาฝรั่งเขาเนาะ ก็เป็นการกำหนดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ specification เนี่ยมันคืออย่างนี้ คุณก็กำหนดไว้อย่างนี้มันก็ตรงกับสเปคของคุณคุณก็แม่ สุข คุณอยากมาก่อนที่คุณจะสุข ตามให้ทันอ่านตัวอยากให้ได้อยากให้มันทีนี้มันจะดิ้นเลยมันโอ้โหมันชอบมันเห็นแล้วสัมผัสอยากได้คุณไม่ให้มันมันไม่ได้กิน มันก็ไม่สุข มันก็ดิ้นพลาดพลาดพลาดเรียกว่านิรยภูมิ สัตว์นรก นั่นแหละตัวสัตว์นรกเห็นสัตว์ให้เป็น ในสัตวาสเก้าท่านสอนไว้ในความเป็นสัตว์เรียกว่าสัตว์โอปปาติกะ สัตว์ทางจิตวิญญาณ ไม่ใช่สัตว์สี่ขาสองขาสัตว์ปีกสัตว์น้ำไม่ใช่นะสัตว์คันนี้แหละคือชาติ เกิดความเป็นสัตว์ในตัวคุณแล้ว ดิ้นพลาดพลาดเป็นสัตว์นรกเมื่อกี้นี้หรือมัน นรกเนี่ยนะ คำว่านรกนี่มันเป็นภาษาที่ ระบุว่านิริยะ นิริยะภาษาบาลีเนี่ยมันดิ้นหนัก มันอยากแรง มันดิ้นรนเหมือนกับคนเสี้ยนยาเนี่ยถือว่าสัตว์นรกดิ้นพลาดพลาดออกมาทางกายให้เห็นเลย ถ้ามันอยากในประมาณหนึ่งกลางๆก็เรียกว่าเปรต นะ เรียกว่าเปรต เป็นสัตว์สัตว์เปรตก็ความอยากเนี่ยแต่คุณสมบัติมันต่างกัน คุณสมบัติของนิรยะมันแรงมันหยาบมาก นะมันจัดจ้านมาก ถ้ากลางๆก็เรียกว่าเปรต อยาก นั่นแหละคือความเป็นสัตว์ เกิดแล้วเกิดความเป็นสัตว์แล้วเกิดจิตนะจิตเป็นสัตว์เป็นสัตว์โอปปาติกะ ศัพท์ทางวิชาการท่านเรียกว่าสัตว์โอปปาติกะสัตตาโอปปาติกา ถึงจะต้องเข้าใจว่าเราต้องรู้จักอันนี้เป็นสมาธิฐิข้อที่เก้าของการเรียนรู้มรรคองค์แปดในต้องเรียนสมาธิฐิสิบก่อนสิบข้อ เข้าใจว่าทานทำไงมันถึงจะรู้จักกิเลสล้างกิเลสได้ ปฏิบัติธรรมยังไงมีวิธีปฏิบัติยังไงมันจะเล้งล้างกิเลสได้แล้วปฏิบัติแล้วล้างกิเลสได้จิตของเราล้างกิเลสได้มันเป็นยังไงหุตตัง ไล่ไป โลกนี้โลกหน้า กรรม แล้วก็แม่พ่ออะไรพวกนี้นี่คือทิฏฐิสิบ จนถึงข้อเก้านี่สัตว์โอปปาติกะ ถ้าเรียนรู้สัตว์ไม่ถูกต้อง ความเป็นสัตว์เรียกว่าสัตตาวาส มันเกิดสัตว์อยู่มันสัตว์มันอาศัยอยู่ในตัวเรานั่นแหละเกิดชาติเรียนชาติแบบนั้น ชาติที่เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกเกิดอยู่เราเรียกว่าสัญชาติ สัญชาติ หรือสัญชาติมันเกิดอยู่แล้วเกิดอีก นั่นแหละ อย่างเมื่อกี้นี้เรายึดไอ้นี่มีอุปทานยึดว่าเราชอบมังคุด มันก็เกิดแล้วเกิดอีกอยู่นั่นแหละของคุณไม่ได้ล้างมันคุณไม่เรียนรู้มันมันก็เกิดอยู่นั่นแหละแม้ว่ามันจะพักยก มันก็ไม่ได้หายไปนี่คือชาติ ที่พระเจ้าท่านสอนท่านบอกว่าอย่าไปคิดถึงชาติอันโน้นมาคิดถึงชาติอันนี้แล้วเรียน เมื่อเรียนรู้ชาติอันนี้แล้วก็จะมีความรู้มากขึ้นจากชาติจากสัญชาติโอกันติ มันมี ความเป็นสัตว์อย่างลงแล้วนะโอกันติท่านแปลว่าความหยั่งลงก็คือจิตของเรานะมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเกิดสัตว์ขึ้นมาแล้วมันดิ้นพลาดพลาดเป็นสัตว์นรกที่อธิบายไปเมื่อกี้ คุณจะตาทิพย์คุณจะมีตาวิปัสสนาญาณญาณตาทิพย์เป็นวิชาข้อที่หนึ่งของแปด วิชา แปดประการ วิปัสสนาญาณมโนมยิทธิอิทธิวิทยาน ทิพโสตญาณ เจโตปริยญาณบุพเพสวาสนุญาณไปจนถึงอาสวัคยญาณนี่แปดญาณเนี่ยวิปัสสนาญาณเป็นข้อแรก เนี่ยคุณจะมีวิปัสสนาญาณญาณที่เห็นปัสสะปัสสีนี่แปลว่าเห็น เห็นมันเห็นด้วยญาณของเราไม่ใช่เห็นด้วยตาเนื้อ แต่เห็นด้วยปัญญา อ่านเห็นสัมผัสเห็นเลยนะเห็นอาการของจิต จิตไม่มีรูปร่างไม่มีตัวตนไม่มีสีสันไม่มีเส้นแสงอสรีระไม่มีร่าง จิตไม่มีร่างแต่เป็นกายเป็นองค์ประชุม เป็นนามกายไม่มีร่าง ถ้าสัมผัสข้างนอกอยู่เรียกว่ารูปกายด้วยเพราะงั้นรูปกายเนี่ยคือองค์ประชุมของทางตาก็กระทบรูปอยู่ หูก็กระทบเสียงอยู่เรียกว่ารูปกาย องค์ประชุมทางนามนะต้องนามด้วยนะกายต้องมีนามด้วยนะ เพราะฉะนั้นรูปกายเนี่ยรวมทั้งข้างนอกด้วย ในด้วยถ้านามกายก็ ละไว้แต่ฐานที่เข้าใจว่าข้างนอกก็อยู่ข้างนอกซะ มหาภูตรูปสี่ อยู่ข้างนอกเข้าไปข้างในจึงท่านแจกไว้ในอภิธรรมอีก รูปอีกยี่สิบสี่รูป มหาภูตรูปมีสี่จัดไว้รูปทั้งหมดมายี่สิบแปด อภิธรรมท่านเรียนกัน เพราะฉะนั้นเราก็มาเรียนรู้กายในกายที่เป็น อีกยี่สิบสี่เนี่ยมีลักษณะต่างๆมี ภาษาทรูปมีโคจรรูปมีรูปอะไรอีกลักษณะรูปมี เอ่ออะไรต่างๆนานาอีกอาการรูปโอ้อาตมาก็ยังจำภาษายังไม่หมดเลย ไว้สักวันจะเอามาเรียกนี่คือเรียนชาติอันนี้ที่ถามเนี่ย
ผมขอโอกาสต่อคำถามของญาติธรรมใหม่
อ้าวอ้าว
ที่ถามถึงเรื่องชาติปางก่อน
อืม
ซึ่งพ่อท่านก็ได้เทศลึกซึ้งแล้ว แต่ผมอยากจะขอโอกาส เสนอการพิจารณาไตร่ตรอง หาเหตุผลว่าชาติปางก่อนมี ตามภาษาคนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างอย่างผม โชคดีครับที่โรงเรียนผู้นำมีครูพิเศษอยู่สองท่านระลึกชาติได้ทั้งคู่ หนึ่งอาจารย์หมอเฉกธนสิริ ประธานชมรมอยู่ร้อยปีชีวีเป็นสุข ท่านระลึกชาติได้ตอนที่ท่านเป็นเด็กเนี่ยท่านระลึกชาติได้ว่าชาติที่แล้วสดสดร้อนร้อนท่านอยู่ที่ไหนไกลลิบเลย เด็กชายเฉกไม่เคยไป บอกผู้ใหญ่ก็บอกรูปร่างบ้านเป็นยังไงเรือนหอรูปทรงยังไงผู้ใหญ่ก็ตามไปดูเหมือนเปียบครับ นอกจากนั้นยังบอกว่าญาติพี่น้องเป็นชายกี่คนหญิงกี่คนทำงานอะไรบ้างเหมือนอีกและที่เหมือนที่แปลกยิ่งกว่านั้นคือท่านระลึกชาติได้ว่าตอนตายครั้งแรกเขาเอาศพอาจารย์หมอเฉกไว้ที่ไหนในบ้านเมื่อชาติที่แล้ว ผู้ใหญ่ก็ตามไปจริงครับ นี่ระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้มีจริง และอีกคนหนึ่งยิ่งแล้วใหญ่ครับอาจารย์หมอชินโอสถหัสบำเรอซึ่งเป็นครูอีกคนหนึ่งของโรงเรียนผู้นำท่านไปที่โรงเรียนผู้นำไปสอนหลักสูตรผู้นำครั้งแรกๆท่านเอาเทควัตเสร็จไปวางให้ผม เห็นท่านบอกว่าคุณจำลองฟังดูนี่คือเพลงแรกที่ผมคืออาจารย์หมอชินโอสถหัสบำเรอสีไวโอลินจับไวโอลินได้มานานเท่าไหร่ แสดงดนตรีที่หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ ท่านบอกท่านระลึกชาติได้ว่าชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นนักไวโอลินฝีมือเอกอยู่ที่ยุโรป แล้วมันติดตัวท่านมาเรื่องนี้ผมต้องคุยซ้ำอีกทีนะครับว่าผมเนี่ยบางครั้งตอนแรกที่ยังไม่มาถือศีลแปดพยายามจะเล่นไวโอลินพยายามจะสีซอ ไปเล่นไปสีที่ไหนเขาก็ได้บอกไปพ้นๆ เพราะผมสีได้อยู่เพลงเดียวเพลงประตูเบียดคือตอนที่ลมมันพัดแรงๆแล้วประตูมันเบียดดังเอียดอดเอียดอดเนื่องจากผมใช้ ผมใช้ความพยายามไม่เพียงพอแต่อาจารย์หมอชินโอสถหัสบำเรอนี่ ท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วท่านบอกท่านระลึกชาติได้ แล้วท่านก็บอกว่าตอนเป็นนักเรียนหรือเป็นนักศึกษาเนี่ยเพื่อนๆตะโกนเรียกชื่อท่านล้อเลียนชื่อท่านเรียกผิดเรียกว่าเคยยาเคยยาเคยก็คือชินยาก็คือโอสถท่านบอกไม่ใช่เพื่อนไม่รู้มีอยู่วันหนึ่งท่านจับภาษาจีนขึ้นมาอ่านท่านอ่านออกเขียนได้ บ้างแล้วก็พูดได้ท่านระลึกชาติว่าอีกชาติหนึ่งเคยเกิดเป็นหมอจีน คุณแม่เลยตั้งชื่อจีนโอสถ คุณพ่อของอาจารย์หมอชินโอสถบอกว่าคนไทยชื่อจีนได้ยังไงชินโอสถก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นโดยการระลึกชาติได้ซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านท่านไม่ไม่รู้จะมาโกหกผมทำไม เพราะฉะนั้นผมโดยการไตร่ตรองอย่าง อย่างคร่าวๆเนี่ยนะฮะ ด้วยเหตุผลสองประการนี้ก็เลยลง บทสรุปได้ว่าชาติก่อนมีชาตินี้มีชาติหน้ามีโดยการไตร่ตรองอย่างนี้นะครับทีนี้ ผมถามไม่มีใครระลึกชาติได้ผมเจอใครถามมาจนผมเลิกถามแล้ว ผมก็บอกเขาการระลึกชาติไม่ได้เนี่ยดีแล้วเราจะได้ไม่วุ่นวาย
ใช่
ถ้าชาติที่แล้วเคยเกิดเป็นเจ้าหญิงชาตินี้มานั่งจมปุ๊กอยู่เนี่ยวุ่นวายใจตายเลย ระลึกชาติไม่ได้มันก็ดีแล้ว มันก็ มันก็ ทำให้เราไม่ต้องวุ่นวายใจมันก็สบายดี
อ่า
เหตุผลอย่างนี้พอใช้ได้ไหมครับที่ผมอธิบายอย่าง
ได้ได้ได้เป็นการยืนยันว่าความเกิดมันมีเกิดชาติร่างกายของเรากว่ามาเนี่ย
คร่าวๆ
ถ้าฟังดีๆอาตมาอธิบายว่าพระพุทธเจ้าท่านระลึกชาติมาตั้งไม่รู้กี่ชาตินั่นพวกเราก็ศึกษากันมาบ้างอยู่บ้าง มันท่านไม่ได้มาโกหก และมันก็มีหลักฐานยืนยันว่าอ้าวก็ท่านไม่ได้ปฏิบัติอาตมาอธิบายฟังแล้วถ้าไม่ได้ปฏิบัติธรรมในชาตินั้นทำไมมันจะรู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้า
และที่ผม
ที่จะเกิดเป็นพระเจ้าได้ปุ๊บปั๊บไวนักน่ะมันจะมายังไงแม้จะชาตินั้น ปฏิบัติหกปีมันได้ยังไงอ่ะ หกปีแล้วมันมันรู้ได้ยังไง
ครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะอธิบายกับญาติธรรมทั้งหลายว่าที่เรามาปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องตามแนวของอโศกนี้นะครับซึ่งพ่อท่านนำมาถ่ายทอดเนี่ยนะ เรามาถูกทางแล้ว ถ้าเราทำไปเนี่ยเราจะลดชาติเกิดลดน้อยลง วันนี้ผมก็กราบนมัสการท่านติขะนะฮะในขณะที่นั่งรถไปผมบอกว่าที่ผมทิ้งออกมาจากโลกที่เป็นเต็มไปด้วยยศและเงินทองนั้นน่ะ เพราะผมมั่นใจแล้วว่า เกิดมานี่เป็นทุกข์ยิ่งแก่ยิ่งทุกข์ฮะมีแต่ข่าวสองข่าวคนเจ็บคนตายคนเนี่ยเราจะไม่เห็นมันนั่นจะน่าอยู่ยังไงเพราะฉะนั้นที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยผมมั่นใจว่าต่อไปเนี่ยผมจะลดชาติเกิดลงสมมติว่าผมจะต้องเกิดอีกสามร้อยยี่สิบชาติอาจจะเหลืออีกสามร้อยสิบเก้าชาติหรืออาจจะเหลืออีกสามร้อยชาติก็ได้ นี่คือเจตนาของผมก็อยากจะบอกให้พวกเราฟังว่า นี่คือประโยชน์ที่เราได้นะเราจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ว่าที่เรามาปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องเนี่ยเราไม่ได้ไปติดในลาภยศสรรเสริญสุขอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกแล้วอย่างน้อยเราก็ได้ตัดชาติที่เราจะต้องเกิดต่อไปให้มันน้อยลงน้อยลง ผมเลยมีเรื่องขอโอกาสพ่อท่านอธิบายกับญาติธรรมตามภาษาคนธรรมดาสามัญ
นี่นี่เสริมไปให้เข้าใจชัดขึ้นอ้าว
อิสระใสใช่เพียงแค่เกี่ยงเอาได้ดังใจ หรือจะประสงค์สิ่งใด แล้วได้ตามใจมุ่งหมายนั้นใช่อิสระชน นั้นแค่คนยังวุ่นวายเพราะว่าอัตตามากมายขายหน้าความเป็นทาสใจ อิสระคือบุคคลผู้พ้นความเป็นทาส ปราศจากปวงบ่วงกิเลสใสเป็นใจใหม่ เสรีภาพอาบใจ ยิ่งใหญ่ ใครครวญสอนสังวรให้ดี ผู้มีอิสระจริง นั้นยิ่งไม่เอาแต่ใจ เพราะไม่